รวมถึงเราไม่เคยพูดเลยนะเราจะไม่พูดเลยนะไอ้เรื่องแบบว่า ยายนี่จะแก้ผ้าเราไม่อยากไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นคือคนพวกนี้ก็พูดจาซี้ซั้วเรื่อยเปื่อยไป
อืม อืม
แต่ไอ้ที่แน่ๆก็คือว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเวลานี้ ถ้าหากบ้านเมืองเนี่ยมันถึงทางตัน
อืม
มันจะมีทางออกของมันอยู่
อืม
ก็อย่าลืมนับใหม่ซิแคนดิเดตนายกชื่ออะไรบ้าง
อันที่หนึ่ง
ชัยเกษมนิติสิริ
อันที่สอง
อนุทินชาญวีรกูล
อันที่สาม
ใครวะพีรพันธ์
พีรพันธ์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อย่าลืมว่า
เอาตัดพีรพันธ์ออกคนที่ห้าประวิตรวงษ์สุวรรณ
หุ้นของสุน
ประวิตรล่ะประวิตรล่ะ
ประวิตรไม่ถึง
ไม่ถึงไปกล้าทำกันหมดแล้ว
จุลินล่ะ
ก็ไม่ถึงเป็นรัฐมนตรียังไม่ได้เป็นเลยก็จะเสนอชื่อเป็นนายก
เหลือแค่สาม
เหลือสามแค่นี้
ฉันว่าถ้าเหลือแค่สามเนี่ยนะสามเนี่ยณวันนี้มีปัญหาชายแดนอ่ะชายแดนที่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นยืนบอกแม่ทัพภาคสองนี่ว่าเราจะต้องเสียปราสาทสักกี่ปราสาทเสียบ้านสักกี่หลังเสียไรยางสักกี่ไรยางก็เสียไปแต่อย่าเสียประเทศไทยก็แล้วกัน
โอ้ บราโว
ว่าเด็กมันคิดอย่างนี้ได้
ขนาดเด็กนะ
เราว่าเด็กมันคิดอย่างนี้ได้นะไม่ต้องพูดแล้วว่าผู้ใหญ่มันจะคิดอะไรไม่ได้ เวลาของอนุทินยังมี ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันหน้าแต่เวลาของเพื่อไทยต่างหากที่มันหดน้อยถอยลง
หมดไปแล้ว
ส้มจะไม่มีวันอาศัยสถานการณ์นี้ไปทำหล่อได้ไอ้คนหล่อลวง
คนหล่อลวง
คนหล่อลวง
เป็นคนหล่อลวง
เต้งจะตายถึงแม้จะมีคุณสุทธิชัย ช่วยนะถึงแม้จะมีใครต่อใครช่วยเลยนะพลังของการช่วยเหลือนั่นมันคือพลังของความหมั่นไส้แล้วถึงไปช่วยเหลือมันไม่ใช่พลังการว่าเชื่อในสิ่งที่เธอพูดจริงๆและเชื่อว่าเธอจะทำได้จริงๆฉันว่าในหลายๆคนคอลัมนิสต์หลายคนเขาว่าช่วยเธอเนี่ยเพราะมันเป็นการช่วยจากการที่ผิดหวังจากตรงนี้จะต้องไปช่วยเธอตรงนั้นแล้วกันเพราะมันไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องแบบไปช่วยเธอหรือว่าความหมั่นไส้ตรงนี้ไปช่วยตรงนั้นแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพอเอาของเธอนโยบายของเธอมาตั้งอยู่เนี่ยและฉีกมาเป็นชิ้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 น ไม่มีอะไรที่เป็นความมั่นคงของประเทศได้เลยคุณมั่นใจคนพวกนี้ไม่ได้เลย
มีแต่คนอยากให้ลุงตู่มา
มีพิรุธนะเราอ่ะ
พูด
เลิกลักนะเราอ่ะเลิกลักนะเราอ่ะเลิกลักนะเราอ่ะ
ไม่เคยพูดเลย
เลิกลักนะเราอ่ะ
ขอพระราชทานอนุญาตต้อง
เลิกลักนะเราอ่ะ
ต้องใช้สูตรเดียวขอพระราชทานอนุญาตลาออก
เลิกลัก